สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ทางด้านออสเซน อามิราฟโดลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านให้การต้อนรับเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียที่กรุงเตหะราน ซึ่งการเปิดบ้านต้อนรับในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2566 นะครับและถือเป็นโอกาสเยือนอย่างเป็นทางการของซาอุดิอาระเบีย การเยือนครั้งนี้นับเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบเกือบ 7 ปีของผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การทูตระดับสูงสุดของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียหรือตั้งแต่การตัดขาดความสัมพันธ์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2559 จากเหตุผู้ประท้วงในอิหร่านบุกเผาสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำกรุงเตหะรานจากความโกรธแค้นกรณีการประหารชีวิตนักการศาสนาชื่อดังเนี่ยครับเจ้าชายไฟซานได้เข้าพบกับทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำของอิหร่านด้วยนะครับ ขณะที่ผลการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการทูตของทั้งสองประเทศมีเนื้อหาสำคัญยกย่องการสามารถกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ผ่านการเจรจาที่มีจีนเป็นคนกลางจนกระทั่งมีการลงนามร่วมกันในข้อตกลงที่กรุงปักกิ่งเมื่อเดือนเมษายน 2566 ที่ผ่านมา นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของการทูตทั้งสองประเทศยังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการยกระดับความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนด้านเจ้าชายไฟซานนั้นเน้นย้ำการที่อิหร่านและซาอุดิอาระเบียจะไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกันและการยึดมั่นปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติปัจจุบันนั้นมูลค่าการค้าระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียอยู่ที่เพียงปีละ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 518 ล้านบาทเท่านั้นอย่างไรก็ดีรัฐบาลอิหร่านคาดหวังว่าการฟื้นฟูความสัมพันธ์จะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าระดับทวิภาคีให้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีราวๆ 34,500 ล้านบาทภายในอนาคตอันใกล้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับหลังจากที่ทั้งสองประเทศนั้นได้มีความเคลื่อนไหวในการกลับมาเจรจาและก็การเปิดสถานทูตระหว่างกันล่าสุดนั้นก็เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการในรอบเกือบ 7 ปีนะครับของเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับซึ่งก็มีสถานะเป็นเจ้าชายนะครับก็คือเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอุดนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียนั้นสามารถกลับมาจับมือพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคนั้นที่ก่อนหน้านี้มีชาติมหาอำนาจอื่นนั้นเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ในภูมิภาคก็อาจจะต้องถอยร่นออกไปนะครับเมื่อทุกชาติในตะวันออกกลางนั้นวันนี้รวมใจเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็สันนิบาตอาหรับนั้นก็ต้อนรับซีเรียกลับมาร่วมเป็นสมาชิกอีกครั้งก็กลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับภูมิภาคแห่งนี้ครับ